ข้าวเหนียวของแอมมาหน้ารถอะ มารวมกันเดี๋ยวไปทีเดียว ข้าวเหนียวหน้ารถมา
แทนที่จะเอา
อะไร
คุณพ่อไม่ได้ใช้ใช่คุณแม่แท้
หมดแล้วกูเนี่ย เลย แม่
หืม ไม่ต้องเสียตังค์ ตายคนไม่ตายไม่ต้องเสีย ไปนะ
ใส่แมสด้วย
ใส่แมสแอป
ใส่แมสยัง
นี่มาด้วยกันกี่คันครับ
ขั้นเดียวค่ะ
คันเดียวเนาะ
อันนี้สูงอายุคนหนึ่ง
มาเป็น ผู้ใหญ่สองคนเด็กหนึ่งคนนะครับมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาไหม
เด็กหนึ่งคนค่ะ ไม่มีค่ะ
มีสัตว์เลี้ยงมาไหม
ไม่มีค่ะ
คุณค่ะ
สัตว์เลี้ยงเขาไม่ให้เอาขึ้นรถเองเขามีกรงใส่ ไม่ให้เอาไป
โอ้เกตน้ำตก หัวใจฉันเพื่อเป็นของเธอ
มาเล่นเนี้ยได้ในน้ำน้อยๆเขาถึงแล้วอะ
จะเล่นยังไงอ่ะ ไม่ได้เอาชุดอะไรมาเปลี่ยนเลย
คนเต็มเลย เขาไม่ให้เล่นเนาะ
โควิด
จอดตรงไหนแล้วเนี่ย คนอย่างเยอะ
เนี่ยเข้าได้ไหม
นะ เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
รถมันจอดคล่อมกันอยู่
นั่นน่ะเขาบอกอะได้เขามึงเปิดกระจกคุยกับเขาดิ
นะ
ไม่มีใครกล้าจอด แค่ไปนิดนึงแต่จริงๆว่าจอดได้อะ
ได้ใช่ไหม เดี๋ยวข้างหลังหลังมา
ฝั่งนู้นนะมีว่างอยู่อะ
เดี๋ยววนก่อน จังหวะมีคนออกว่า
มีแต่คนเข้า
มันคล่อมไงเมื่อกี้แบบจังหวะมันคล่อมกันอยู่ไง
เยอะแยะฝั่งนู้นอะ
ไม่ได้จัด ตอนแรกไง
ดูเหอะเบื่อเนี่ยนี่ก็ได้เนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยจอดคล่อมกันน่ะมันไม่ได้มันออกไม่ได้เลย มันจอดคล่อมเลน
คันนี้มันอะไรของมันรอใครอะ
อืมไม่ได้ อืม คันหน้ายังไม่ไป
มีเสือให้เช่าเหมือนกัน
ไหนอะ
เนี่ย
นั้นว่างช่องว่างอันนึง
เดี๋ยวลงก่อนเพราะว่ารถมันเสียบได้อย่างเดียวคนมันลงไม่ได้ อ่ะเอามุมนี้แหละ
อ่ะ เดินลงก่อน เข้าก่อนเดี๋ยวเขาไปเอาของ
ไม่ของเยอะจัง
มาอยู่ข้างหลังเดี๋ยวค่อยไปเอาจอดรถก่อน
โอเคสวัสดีครับผมมากัน คลิปที่2หรือคลิปที่3นะฮะไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ มาที่จอดรถนะครับ วันนี้ เป็นวันที่6นะฮะ6 ธันวานะครับ64นะครับ ค่อนข้างจะ ที่จอดรถค่อนข้างจะเต็มนะครับผมเดี๋ยวเราวนหาที่จอดรถเราส่ง ครอบครัวของเราลงก่อนนะครับ สวัสดีครับ หยุดวันนี้หยุดวันหนึ่งเปิดพรุ่งนี้ครับ ครับผม
พี่แอมรับตัดผมแบบผู้ป่วยติดเตียงไหมเนี่ย
อ๋อตัดให้ฟรี ที่ไหน
พรุ่งนี้ได้ไหมพี่พ่อผมยาวไปดิ
อยู่ที่ไหน
มันเอื้อไง
ไหนบ้านเอื้อใช่ไหม เดี๋ยวไม่พรุ่งนี้ทักอีกทีตอนเช้า
เปิดอะเปิดให้เงินรีบบ้าน ได้พี่
พี่ไม่อยู่ร้านเดี๋ยวลืมครับผมครับ อ่ะโอเคครับผม รอที่จอดรถอยู่นะฮะ อันนี้เป็นน้ำตกคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ วันนี้เป็นวันหยุดนะฮะวันหยุดวันพ่อแห่งชาตินะฮะ5-6นะครับ หยุดต่อเนื่อง เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อน เดี๋ยวให้เขาลงรถก่อน ให้เขาลงรถก่อน ให้เขาลงรถก่อนมันชิด เขาลงได้ใช่ไหม เขาลงได้ใช่ไหม
ลงได้ครับ เดี๋ยวผมดูหน้าให้เดี๋ยวมันจะ
อ่า โอเคครับ อ่ะเราได้ที่จอดรถแล้ว ค่อนข้างจะวุ่นวายหน่อยครับ พอดีมันเป็นวันหยุดยาวนะฮะ5 6นะฮะ เสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะลงจากรถแล้วไปที่น้ำตกคลองลานกันครับ วันนี้เราได้ กล้อง GoPro มาถ่ายนะครับ ซึ่งโทรศัพท์ผมเสียงมันเสียนะครับ iPhone 7ลาแล้วลูกเสียงเสียนะฮะไลฟ์สดแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงนะครับเลยต้องใช้ GoPro มาถ่ายให้นะฮะ จะวุ่นวายหน่อยนะครับผมวันนี้ โอเค ได้ไหมโอเคนะ ตอนนี้กล้องติดอยู่ที่ไหล่นะฮะ <laughs> มุมองศาจะแปลกๆหน่อย ดูที่จอดรถเบียดกันมากเลย อ่ะ โอเคถอดกล้องแล้ว ถอดกล้องที่ไหล่แล้วนะฮะ ที่จอดรถค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ก็มีคนเข้าคนออก ตลอด เดี๋ยวเราจะ เข้าไปในน้ำตกกัน ตอนนี้ทีมงานเราไปแล้วให้มาดูป้ายน้ำตกก่อนครับกับวิวสวยๆนะครับ มองเห็นไกลๆนู่นเลยครับนี่คือน้ำตกคลองลานกำแพงเพชรนะฮะ นี่นะครับ สวยมาก ไปเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะฮะ